ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสักคนที่ฟังอยู่ ช่องเล่าเรื่องที่เงียบพอให้ความทรงจำพูดเอง บางเรื่องอาจไม่ใช่เรื่องผีที่หลอนที่สุด แต่อาจเป็นเรื่องที่ยังอยู่กับเรามากที่สุด คุณเคยนอนอยู่คนเดียวในบ้านเงียบๆแล้วได้ยินเสียงเด็กหัวเราะตอนตีสามไหมครับ ไม่ใช่เสียงจากข้างบ้าน ไม่ใช่จากความฝัน แต่จากในบ้านที่คุณอยู่เอง และทุกครั้งที่คุณลืมตาขึ้นมา พื้นไม้ใต้เตียง จะเปียกน้ำทะเล ทั้งที่ไม่ได้ฝนตก พร้อมคราบเกลือขาว ซีดและเศษ ผมเปียของใครบางคน ยิ่งฝนตกหนัก ยิ่งบ้านเงียบ และในความเงียบนั้นเคยได้กลิ่นบางอย่างไหมครับ กลิ่นของของบางอย่างที่คุ้น แต่ไม่มีใครมีชีวิตอยู่เพื่อหยิบมันขึ้นมาอีกแล้ว คืนนี้ผมอยากชวนคุณนั่งฟัง เรื่องของบ้านที่ถูกลืมเลือนและเสียงที่ยากจะลบหาย เรื่องที่ไม่ใช่แค่ความหวาดกลัว แต่คือความทรงจำที่ยังหลอกหลอนและไม่เคยจากไป บางครั้งความเงียบก็ไม่ได้หมายถึงการไร้สิ่งมีชีวิต แต่คือการรอคอยบางสิ่งที่ไม่มีวันกลับมา เรื่องนี้มีชื่อว่า ทะเลเรียกหา ผมชื่อพีท เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด ทำงานสายโฆษณาที่แห่งหนึ่ง ยิ่งเติบโตในหน้าที่การงาน ผมยิ่งรู้สึกว่า โลกมันแคบลงเรื่อยๆ ทุกวันในกรุงเทพกลายเป็นเรื่องเดิมๆ ที่ซ้ำซาก รถติด มลพิษ และความเครียดที่กินเราโดยไม่รู้ตัว สองเดือนก่อน ผมเพิ่งเลิกกับแฟนที่คบกันมาเกือบห้าปี ความเงียบภายในห้องคอนโดที่เราเคยนอนด้วยกันทุกคืน มันกลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในชีวิตผม ผมไม่อยากอยู่กรุงเทพอีกต่อไปอย่างน้อย ก็ช่วงหนึ่งก็ยังดี ผมเปิดเว็บหาเช่าบ้านพักต่างจังหวัด แล้วเจอบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งอยู่ริมทะเลในจังหวัดภูเก็ต มันอยู่ค่อนข้างไกลจากแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ ราคาถูกกว่าที่ควรจะเป็นหลายเท่า ภาพในเว็บดูเงียบสงบจนน่าแปลกใจ ผมโทรถามเจ้าของบ้าน เขาพูดสั้นๆว่า บ้านมันอยู่ในโซนที่เงียบมากครับ คนเลยไม่ค่อยกล้ามา ประโยคนี้ควรทำให้ผมลังเล แต่มันกลับดึงดูดผมอย่างประหลาด ผมจ่ายเงินจองทันทีโดยไม่คิดอะไรมากนัก คืนแรกที่ไปถึง บ้านไม้สองชั้นหลังนั้นเหมือนภาพในเว็บทุกอย่าง กลิ่นไม้เก่าๆ กับเสียงคลื่นซัดฝั่งเบาๆ ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไป สมัยเด็กๆที่เคยไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว ผมนั่งมองทะเลจนฟ้าค่ำ จากนั้นก็หลับอย่างง่ายดาย แต่คืนนั้นผมฝัน ผมฝันถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมหาด เธอสวมชุดนักเรียนเปียกน้ำทั้งตัว หน้าเธอซีดเซียว และน้ำทะเลหยดจากผมของเธอเป็นสาย เธอมองมาที่ผมแล้วพูดด้วยเสียงเบาแต่ฟังชัด ช่วยหนูด้วย หนูหนาวแม่อยู่ไหน ผมสะดุ้งตื่นตอนตีสาม หัวใจเต้นแรงจนนอนไม่หลับ เหงื่อเต็มตัว ทั้งที่เปิดแอร์ไว้เต็มที่ คืนต่อมา ฝันเดิมเกิดขึ้นอีก แต่ครั้งนี้เธอใกล้ผมมากขึ้น เหมือนพยายามจะเข้ามาในบ้าน ผมเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆตอนตีสาม เหมือนเด็กกำลังเล่นซ่อนหา เสียงเท้าเล็กๆ เดินเบาๆบนพื้นไม้เก่าๆ ผมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยจึงตั้งมือถืออัดเสียงไว้ตอนกลางคืน แต่พอเปิดฟัง ไม่มีเสียงอะไรเลย ยกเว้นเสียงคลืดคลาดเหมือนของบางอย่าง คลานช้าๆอยู่บนพื้นไม้ ผมตัดสินใจสำรวจบ้านอย่างละเอียด และพบกับช่องเก็บของใต้พื้นห้องนั่งเล่น ฝาปิดถูกตอกไม้กลบไว้ลวกๆ ผมงัดมันขึ้นมา ข้างล่างมีลังไม้เก่า ฝุ่นจับหนามาก ผมเปิดออกเจอรูปถ่ายเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนมัธยมต้น ยืนอยู่หน้าบ้านหลังนี้ โดยมีทะเลอยู่เบื้องหลัง หลังรูปมีลายมือเขียนไว้ด้วยปากกาน้ำเงิน เก่าๆ กลับบ้านเถอะลูกแม่ยังรออยู่ตรงนั้นเสมอ หลังจากคืนนั้น ผมเริ่มเห็นเงาเด็กในบ้านบ่อยขึ้น บางทีในกระจก บางทีบนบันได เธอไม่เคลื่อนไหวแค่มอง และร้องไห้เบาๆ ผมเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ จนเจอข่าวจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเหตุการณ์ช่วงสึนามิ เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อขวัญ อายุ สิบสาม ปี อยู่บ้านนี้กับแม่ชื่อ นวล วันเกิดเหตุ แม่ออกไปตลาด แต่คลื่นซัดเข้าฝั่งเร็วกว่าที่คิด เด็กหญิงติดอยู่ในบ้านไม่สามารถหนีได้ทัน แม่นวลรอด แต่ลูกสาวไม่เคยถูกพบศพ นวลพยายามอยู่ที่บ้าน รอให้ลูกกลับมา ทุกวันเธอจะจุดธูปหน้าเปลวไฟแล้วพูดว่า กลับบ้านเถอะลูก แม่ยังรออยู่ตรงนั้นเสมอ สองปีถัดมาแม่ก็ตายในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร บางคนว่าเธอป่วย บางคนว่าเธอฆ่าตัวตาย เพราะไม่อาจทนการรอที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตั้งแต่นั้นมา บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ได้นาน ทุกคนที่เข้าพักจะเห็นเด็กหญิงในฝัน ได้ยินเสียงร้องหรือหัวเราะตอนดึก มีบางคนถึงกับป่วยทางจิต บางคนทิ้งข้าวของหนีโดยไม่หันกลับมา ผมนั่งเงียบๆหน้ารูปถ่ายเด็กหญิงคนนั้น สายลมทะเลพัดเบาๆ เหมือนกำลังเล่าอะไรบางอย่าง ผมจุดธูปและพูดกับอากาศเบื้องหน้า ขวัญ ถ้าหนูฟังอยู่ แม่ของหนูไม่ได้หายไปไหน เธอรักหนูมากที่สุด และเธอกลับมาหาหนูแล้ว เธอรออยู่ตรงนี้เสมอ คืนนั้นผมนอนหลับลึกที่สุดในรอบหลายเดือน ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีฝัน แค่ลมหายใจเงียบสงบ และกลิ่นทะเลที่อบอุ่นเหมือนอ้อมกอด เช้าวันรุ่งขึ้น ก่อนออกจากบ้าน ผมหันกลับไปมองอีกครั้ง ที่หน้าประตู ผมเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ เธอยิ้มให้ น้ำตาไหล เธอพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะพี่ หนูจะกลับบ้านแล้วจริงๆ แล้วร่างของเธอก็กลายเป็นละอองน้ำ กลืนหายไปกับแสงแดดของทะเลเช้า จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่ฟังเรื่องนี้จนจบครับ ถ้าระหว่างฟังคุณเผลอคิดถึงใครบางคนขึ้นมา หรือเคยเฝ้ารอเงาที่ไม่มีใครมองเห็น เราหวังว่าคืนนี้คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ให้ใครสักคน ใครสักคนที่อาจกำลังรอฟังบางอย่างอยู่เงียบๆ ทุกเสียงกดคือแรงใจที่ทำให้เราได้กลับมาเล่า อีกเรื่องหนึ่ง ในค่ำคืนที่บ้านคุณเงียบอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ครับ ที่ช่องสักคนที่ฟังอยู่ ช่องเล่าเรื่องที่เงียบพอ ให้ความทรงจำพูดเอง ราตรีสวัสดิ์ครับ